ผมนายจิรพัฒน์แคเทพ รหัสนิสิต 6810407685 สาขาเตรียมแพทย์คณะวิทยาศาสตร์ครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าถึงเป้าหมายที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ นั่นก็คือการวิดพื้นได้จำนวนมากขึ้นนะครับผม อันดับที่1นะครับ ถ้าอยากวิดพื้นได้มากขึ้นนะครับ ต้องใช้กล้ามเนื้อให้ถูกส่วน ท่าทางที่ถูกต้อง และการหายใจเข้าออกที่ถูกต้องนั่นเองครับผม แหล่งที่มานะครับก็นำมาจากช่องทางต่างๆ จาก YouTube หรือจากอินเทอร์เน็ต เช่น Google ครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าท่าทางที่ถูกต้องเป็นยังไงครับผม ให้ถูกส่วนถูกต้องนะครับ ก็คือกางแขนประมาณ 45 องศา แล้วก็ชี้นิ้วชี้ไปทางด้านหน้านะครับ แล้วก็ทำให้ตัวตรงที่สุด หลังจากนั้นก็ลงไปนะครับ ตอนลงเนี่ยนะครับ ให้เราหายใจออก และตอนขึ้นให้หายใจเข้าครับผม เดี๋ยวเรามาดูท่าสาธิตนะครับ เราจะเปิดให้ช่วงไหล่กว้างกว่าแขนเล็กน้อยนะครับผม เราก็ลงไปตรงๆ 1 2 3ต้องโฟกัสที่การหายใจด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าทางคร่าวๆสำหรับการวิดพื้นที่ถูกต้องนะครับ และหลังจากนั้นเราก็ต้องวิดพื้นไปเรื่อยๆ เพื่อพัฒนาศักยภาพของเราให้วิดพื้นได้มากขึ้นครับผม ขอบคุณครับ ที่ผมได้ทำใช้วิธีการใช้กล้ามเนื้อที่ถูกต้อง การใช้ท่าทางที่ถูกต้อง และการหายใจที่ถูกต้องนะครับ ผลสัมฤทธิ์นะครับ ก็คือหลังจากที่ผมได้ฝึกเป็นระยะเวลา 1 สัปดาห์ จากตอนแรกที่ผมวิดไม่ได้เลยนะครับ จากเป็นตอนนี้วิดได้จำนวน 5 ครั้งแล้วครับผม และหลังจากนี้นะครับ เราก็ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ โดยการวิดเป็นประจำสม่ำเสมอทุกๆวันครับผม ก็จะทำให้ตัวผมนะครับ มีการพัฒนาที่ดีขึ้นนั่นเองครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ